สวัสดีครับ วันนี้ที่รอคอยนะครับ ไม่แน่ใจว่ารอคอยสำหรับคนบางคน หรือว่าคนหลายคนนะครับ ธกสมีแผนที่จะออก สลากออมทรัพย์นะครับ คือฝากครั้งนี้ฝากเขาบอกออกโปรโมทมาว่าฝากหนึ่งร้อยนะครับ เพื่อที่จะลุ้นหนึ่งล้านนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใช้ชื่อว่าเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด นะครับหกในขายหมดไปแล้วคราวนี้เนื้อหาสาระเป็นไงนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ อายุรับฝากสามปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณมีเงินเย็นสามปีนะครับ ก็ลองดูแล้วอยากเสี่ยงโชคนะครับ วงเงินสูงสุดเขาให้ครั้งนี้นะครับ รายละไม่เกินห้าล้านบาทนะครับ โดยแบ่งเป็น สองช่วงในการรับฝากนะครับ ช่วงแรกจะรับฝากวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกห้า นะครับ วงเงินที่รับฝากอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของช่วงแรกนะครับ ช่วงที่สองเก็บตก สิบเก้า กันยาก็อยู่แค่ นะครับ เอ่อ เท่าไหร่นะ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงแรกนะครับ คราวนี้มาดูว่าใครมีสิทธิ์ยังไงตรงไหนบ้างนะครับ เอ่อ ก่อนที่จะไปมีสิทธิ์ลองดูนะครับ ในส่วนของรางวัลก่อนนะครับ เมื่อกี้บอกว่าเริ่มในส่วนของจำหน่ายเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นออกรางวัลครั้งแรกเศรษฐีใหม่คนแรกนะครับ ลุ้นสิบ สิบล้านบาทก็คือวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ สิทธิ์ในการถูกรางวัลก็คือฝากเงินภายในวันที่ สิบห้า ของเดือน แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในเกษตร มั่นขั้นหกนะครับ เขาใช้เวลาในการขายไม่นานนะครับ ชั่วโมงเดียวก็หมดนะครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ได้รอถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาดูส่วนของจำนวนรางวัลและเงินรางวัลนะครับ เงิน เอ่อ จำนวนรางวัลนะครับ ผมไปดูแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้วก็จำนวนรางวัลเท่ากันก็คือ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย เอ่อ สามพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว เงินสูงสุดนะครับ ที่ให้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งก็เท่ากันนะครับ ก็คือ สิบ ล้านบาทนะครับ เอ่อ รางวัลก็คล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้ง ครั้งละสิบ บาทก็เท่ากันนะครับ แต่ว่ารู้สึกเขาไปลดในส่วนของตัวรางวัลที่สามนะครับ จาก สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้คือความแตกต่าง แต่อย่างอื่นก็เหมือนคล้ายๆกันทั้งหมดในส่วนของที่เขาขายรุ่นที่หกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่เจ็ดนะครับ คราวนี้ว่าครั้งนี้ก็จะให้เปิดจองสิทธิ์ก่อนนะครับ โดยแบ่งลูกค้าออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับ เอ่อ เวลาเราจองสิทธิ์เราจองผ่านอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือจองผ่าน เอ่อ เว็บไซต์ของเขานะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมมีมาให้เนี่ยนะครับ คุณอาจจะไปหาตามเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่าแอดในส่วนของ ไลน์ Official นะครับ จริงๆเวลาค้นหาจะต้องมีส่วนของตัวแอดมาด้วยนะครับ แอด บี เอ เอ ซี Family นะครับ แอดไลน์เข้าไป แต่ว่าการจองเนี่ย ณ วันนี้ยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเวลาใกล้ๆเพราะก็เริ่มจองในส่วนของวันที่ หก ก็คือวันจันทร์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ สำหรับกลุ่มแรกก็คือลูกค้าเกษตรกรนะครับ รายย่อยรายบุคคล จำกัดสิทธิ์จองรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยเปิดสิทธิ์อย่างที่บอกนะครับ ช่วงแรกก็ หก ถึง สิบ มิถุนายน นะครับ แล้วก็เขาจะหักเงินจากบัญชีในส่วนของวันที่ สิบหก นะครับ ยืนยันสิทธิ์ภายในวันที่ สิบห้า นะครับ หลังจากจองแล้วนะครับ ช่วงที่สองก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเราจะเปิดให้แต่ว่าช่วงที่สองอย่างที่บอกว่าวงเงินที่เปิดจำหน่ายก็ไม่เยอะนะครับ ช่วงที่สองสำหรับลูกค้าเกษตรกรก็อยู่ที่วันที่ ห้าถึงเก้า มิยอนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับ กลุ่มถัดไปก็คือกลุ่มลูกค้า ที่ซื้อสลากรอบที่แล้วนะครับ ก็มีรอบที่ สี่ นะครับ เกษตรมั่นคง สี่ ที่ครบกำหนดไปนะครับ คนที่ครบกำหนดไประหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาถึง สามสิบ มิยอนะครับ อันนี้ก็สามารถจองสิทธิ์ได้ในส่วนของ วันที่ หก ถึง สิบ แต่ว่าจองได้รายละไม่เกินยอดเงิน นะครับ ของชุดที่ สี่ ที่ครบกำหนดนะครับ และก็ไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะครับ ไม่แน่ใจใครซื้อเกิน ห้า ล้านบาทมาก บ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ช่วงที่สอง เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ครบกำหนดในช่วงของ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของเกษตรมั่งคั่งครั้งที่สี่นะครับ อันนี้เกิดเปิดจองสิทธิ์ ห้าถึงเก้า กันยานะครับ แล้วก็ยืนยันการฝากนะครับ ส่วนของรอบแรกก็ภายในวันที่ สิบห้า แล้วก็ตัดบัญชีในส่วนของวันที่ สิบหก หรือว่าต้องนำเงินเข้าบัญชีนะครับ แล้วก็เขาบอกเหมือนกันนะครับว่าถ้าวงเงินเต็มก็ปิดรับนะครับ อย่างที่บอกว่า ลูกค้าเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นปิดค่อนข้างจะเร็ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัววางแผนวางกิจกรรมให้ดีนะครับ อาจจะจองผ่านแอปพลิเคชันจองผ่านเว็บไซต์ หรือเตรียมตัวไปที่สาขา นะครับของธกส ส่วนลูกค้าใหม่ลูกค้ารายเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่าลูกค้ารายเดิมครั้งก่อนว่าปีที่แล้วซื้อไว้ ห้าพัน นะครับ อยากเพิ่มวงเงินใช่ป่ะนะครับ เพราะว่าหมดอายุไปแค่ ห้าพัน นะครับ คุณก็ต้องมารอในส่วนของการจองรอบวันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ แต่ว่าแน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จองได้สองอย่างก็คือผ่าน แอปพลิเคชัน A-Mobile นะครับใครที่ยังไม่มีก็ไปจัดการโหลดมานะครับหรือไปจองผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับซึ่งก็ให้สิทธิ์แตกต่างกันไปนะครับส่วนของ A-Mobile ก็ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านต่อครั้งนะครับแล้วก็ทำได้ ห้า ครั้งต่อวันนะครับก็ไม่แน่ใจพวกเรามีเงินกันเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ขอให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในส่วนของการจองซื้อ คราวนี้นะครับเขาให้ดอกเบี้ยไงนะครับรอบนี้ให้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับรอบที่แล้วจะให้เอ่อสิบห้า นะครับเอ่อสิบห้าสตางค์นะครับรอบนี้ก็เพิ่มมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด หรือว่าร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หก หรือว่า หก สตางค์นะครับเพราะว่าเราฝากครบสามปีนะครับซึ่งถ้าคุณถอนนะครับไม่ครบสามปีคุณจะจะนะครับจะไม่ได้รับดอกเบี้ยเลยนะครับแต่ว่าถ้าหาก ไม่ครบสามเดือนนะครับจำเป็นต้อง ขายสลากคืนนะครับอันนั้นก็จะหักค่าธรรมเนียมหน่วยละสองบาทนะครับจากร้อยบาทก็ได้คืนแค่เก้าสิบแปดบาทนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีนะครับอันนี้ส่วนของตัวดอกเบี้ยนะครับเมื่อเรา ซื้อแล้วเราก็คาดหวังว่ามันก็คงถูกรางวัลบ้างล่ะนะครับแต่ถ้าทำยังไงให้ถูกรางวัลได้ทุกงวดนะครับถ้าคุณมีเงินซื้อครั้งเดียวย้ำอีกครั้งว่าซื้อครั้งเดียวนะครับ หนึ่งแสน บาทไม่ได้ทยอยซื้อนะครับคุณก็มีสิทธิ์ถูก รางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับสองรางวัลนะครับเพราะข้อมูลสองครั้งนะครับซึ่งได้ยี่สิบบาทต่องวดใช่ป่ะเพราะงวดละสิบบาทนะครับแล้วหนึ่งปีมีสิบสองงวดนะครับคุณก็สิบสองคูณยี่สิบก็ได้เป็น เอ่อสองร้อยสี่สิบนะครับก็ดอกเบี้ยนะตอนนั้นจาก หนึ่งแสน บาทก็ได้จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับเมื่อกี้ดอกเบี้ยเบื้องต้นนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก รวมกันแล้วก็คือ จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลนะครับจะได้รับการยกเว้น ภาษีทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าคุณนะครับมี หนึ่งแสน บาทแล้วคุณก็ถูกตามเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับไม่มีอะไรที่โดดเด่นอะไรมากกว่านี้นะครับเราก็ได้ดอกเบี้ยแค่จุดสามนะครับถ้าคุณซื้อน้อยแล้วก็ดวงไม่ดีนะครับคุณก็ได้ดอกเบี้ยแค่ร้อยละจุดศูนย์หกต่อปีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะเห็นว่าหลายธนาคารมี ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เงินฝากดิจิทัลนะครับส่วนใหญ่เงินฝากดิจิทัลก็จะให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ส่วนของไม่รวมถึงส่วนของเงินฝากถ้าเป็นเงินฝากประจำเงินฝากอย่างอื่นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับว่าคุณสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ฝากให้เพื่อน ได้รับทราบด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใคร มีคำถามมีคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่ผมพูดผิดไปนะครับก็ให้คอมเมนต์เพิ่มเติมมาด้านล่างได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ